ตอนที่ 14 เมืองหลวงเจียหม่าน หอคอยแห่งเทพเจ้าก็คือเป้าหมายของเราในการเดินทางครั้งนี้เมืองหลวงเจียหม่านมีขนาดใหญ่มากรถม้าต้องใช้เวลาถึง1ชั่วโมงเต็มๆกว่าจะมาถึงจุดหมายปลายทาง มีทหารมากมายทั้งสองฟากฝั่งของถนนและในที่สุดรถม้าของพวกเราก็มาถึงหน้าหอคอยสูงตระหง่านบริเวณรอบๆหอคอยในระยะรัศมี500เมตรไม่ปรากฏสิ่งปลูกสร้างใดๆเลยเป็นที่โล่งว่างเปล่าแต่มีทหารคุ้มกันจำนวนมากประชาชนทั่วไปไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้สถานที่แห่งนี้ เมื่อเข้าไปใกล้มากขึ้นก็สัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกประหลาดบนหอคอยสูงแห่งนี้ ความแวววาวนั้นเป็นองค์ประกอบธาตุที่ควบแน่นจำนวนมากจนกลายมาเป็นองค์ประกอบทางกายภาพจริงๆหอคอยนี้ถูกสร้างขึ้นให้มีความสูงมากจนสามารถดูดซับพลังงานธาตุต่างๆของสวรรค์และโลกได้ดียิ่งขึ้น ลงจากรถเสียงของจู้หลงดังขึ้น ใช่แล้วเราอยู่ที่นี่และแน่นอนว่าตาเฒ่าอ้วนผอมก็อยู่ที่นี่ด้วย มีนักเวทมากกว่า30คนบนรถม้าที่เดินทางมามากกว่า10คันนำโดยซีตีและจู้หลงชายชราร่างสูงชุดคลุมสีขาวเขาน่าจะเป็นผู้รับผิดชอบเมืองดีชงดังนั้นเขาจึงไม่ได้มา ที่ด้านหน้าของหอคอยแห่งเทพเจ้ามีนักเวทหลายคนมาทักทายพวกเราซีตีและจู้หลงกำลังคุยกับพวกเขาส่วนข้าและเฮปเบิร์นก็ปะปนอยู่ในกลุ่มของพวกเรา จู่ๆมือของข้าก็ถูกจับไว้อย่ากังวลไม่เป็นไรเสียงของเฮปเบิร์นดังอยู่ในหูของข้า ข้าจ้องมองเธอพลางกล่าวไปว่าใครกันแน่ที่กังวลเห็นไหมมือของคุณเย็นเยียบอีกทั้งฝ่ามือก็ชุ่มไปด้วยเหงื่อ ไม่ต้องตื่นตระหนกข้ากระซิบบอกเธอ ข้อดีของนักเวทก็คือเสื้อคลุมเวทมนต์ทั้งหมดจะเป็นเสื้อฮู้ดหากก้มศีรษะลงเล็กน้อยก็แทบจะมองไม่เห็นหน้าเลยด้วยซ้ำและที่ข้าสวมอยู่ก็เป็นเสื้อคลุมสีดำส่วนเฮปเบิร์นสวมชุดคลุมสีแดงนี่เป็นข้อสรุปจากการที่ซีตีกับจู้หลงทะเลาะกันเป็นเวลานาน อย่างไรก็ตามมีนักเวทมากมายพวกเราจึงไม่เป็นที่สังเกตมากนัก ขั้นตอนต่อไปเป็นกระบวนการที่น่าเบื่อเพื่อเป็นการต้อนรับพวกเราเข้าสู่หอคอยเวทมนต์มีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับและรับประทานอาหารเย็นซึ่งอาหารรสชาติแย่กว่าที่เฮปเบิร์นทำเสียอีก ซีตีและจู้หลงกำลังนั่งอยู่ด้านบนพูดคุยเสียงดังกับนักเวทหลายคนจากหอคอยเวทมนต์ในเมืองหลวงเจียหม่าน ข้าชำเลืองมองรอบๆด้วยความสงสัยเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีเทพมนตราเข้าร่วมในงานเลี้ยงแม้แต่คนเดียวและเห็นได้ชัดว่าผู้คนในหอคอยมนตราของเมืองหลวงแค่ปฏิบัติต่อพวกเราเหมือนปกติไม่สนใจเรามากนัก หลังมื้ออาหารพวกเราก็กลับที่พักในฐานะคนรับใช้เวทมนต์แน่นอนว่าเฮปเบิร์นก็พักที่เดียวกับข้าภายนอกห้องด้านใน ในเวลานี้เป็นช่วงเย็นแล้วท้องฟ้าข้างนอกก็เริ่มมืดลง ออกไปเดินเล่นกันไหม อาจารย์บอกว่าช่วงเย็นเราสามารถไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระเพราะพิธีจะเริ่มในวันมะรืนดวงตาของเฮปเบิร์นเป็นประกายเมื่อเธอพูดถึงการออกไปเดินเล่นข้างนอก พิธีใหญ่นี้เรียกว่าพิธีขอพรเป็นพิธีที่เทพมนตราจะเป็นประธานและทำการอธิษฐานขอให้จักรวรรดิสมันมีความรุ่งโรจน์คงอยู่ชั่วนิรันดร์อะไรทำนองนั้นหลังจากนั้นก็จะมีการประลองแลกเปลี่ยนระหว่างนักเวทรุ่นเยาว์ซึ่งรู้มาว่าจู้หลงและซีตีได้ลงทะเบียนให้ข้าแล้วเฮปเบิร์นเองก็ลงทะเบียนด้วยเช่นกันแต่เธอริเริ่มจะลงแข่งด้วยตัวเองเพราะเธอต้องการหาโอกาสที่จะทะลวงผ่านไปสู่ระดับที่6อย่างไรก็ตามข้าไม่ได้สนใจอะไรมากนักแค่อยากให้มันจบโดยเร็วที่สุดจะได้กลับเมืองดีชงเพื่อที่ข้าจะได้ไปทำสมาธิต่อไป อย่างไรก็ตามหลังจากมาถึงหอคอยมนตราของเมืองหลวงเจียหม่านแล้วนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดความเข้มข้นขององค์ประกอบที่นี่อุดมสมบูรณ์มากมันสูงกว่าที่หอคอยมนตราของเมืองดีชงเล็กน้อยและนี่ยังไม่ได้เข้าไปภายในวิหารเวทมนต์เสียด้วยซ้ำความเข้มข้นขององค์ประกอบธาตุในนั้นจะต้องสูงกว่าในวิหารเวทมนต์ของเมืองดีชงอย่างแน่นอนโครงสร้างของหอคอยเวทมนต์นั้นค่อนข้างพิเศษในแต่ละองค์ประกอบธาตุจะมีวิหารเวทมนต์อยู่ภายในหอคอยเวทมนต์นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่รับผิดชอบในแต่ละวิหารเวทมนต์เช่นบุคคลที่รับผิดชอบวิหารเวทมนต์ธาตุมืดของหอคอยเวทมนต์เมืองดีชงคือซีตีบุคคลที่รับผิดชอบวิหารเวทมนต์ธาตุไฟคือจู้หลง และที่นี่มันก็ควรจะคล้ายกันอย่างไรก็ตามผู้นำของวิหารเวทมนต์ของที่นี่ก็น่าจะเป็นเทพมนตรา เทพมนตรางั้นเหรอสำหรับข้ามันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ไม่ไปข้าโบกมือให้เฮปเบิร์นแล้วนอนลงบนเตียงออกไปข้างนอกมีอะไรดี ข้าแค่อยากจะกลับไปที่เมืองดีชงโดยเร็วที่สุดและทำลายผนึกของผู้สร้างต่อไปสำหรับข้าแล้วไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการทำลายผนึก ไปเถอะฉันไม่กล้าไปคนเดียวเฮปเบิร์นดึงแขนเสื้อของข้า ไม่ไปข้านอนอย่างเกียจคร้านและไม่ขยับตัว จะไปหรือไม่ไปสีหน้าของผู้รับใช้แปรเปลี่ยนเร็วราวกลับพลิกหน้ากระดาษ เมื่อมองดูมือที่เข้ามาใกล้ใบหน้าออสตินกริฟฟินผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องขอยอมแพ้ ค่ำคืนในเมืองหลวงเจียหม่านดูมีชีวิตชีวามากบนถนนเต็มไปด้วยผู้คนสัญจรไปมาร้านค้าทั้งสองฝั่งถนนก็แน่นขนาดไปหมด นี่อาจเป็นเพราะเทศกาลเฉลิมฉลองกำลังใกล้เข้ามา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากในการที่จะหาร้านอาหาร เฮปเบิร์นฉันหิวแล้วหลังจากเดินไปได้ไม่นานข้าก็แทบจะยืนไม่ไหวแล้วเฮปเบิร์นซึ่งกำลังมองสิ่งต่างๆในบริเวณนั้นด้วยความตื่นตาตื่นใจก็พลันกลอกตามองข้าแล้วพูดว่าเจ้าทำตัวดีๆหน่อยได้ไหม แต่ฉันยังเป็นเด็กและต้องการปัจจัยในการเจริญเติบโตออสตินกริฟฟินผู้ยิ่งใหญ่กำลังจ้องเขม็งไปที่เธอด้วยท่าทีที่ไม่พอใจ เฮปเบิร์นตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วเธอก็ตระหนักได้ว่าเด็กชายตรงหน้าเธอซึ่งสูงเกือบเท่าตัวเธอนั้นมีอายุเพียง10 ขวบเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นเราไปหาร้านอาหารกันเถอะ เวลาคนเยอะก็ต้องเข้าคิวซึ่งข้าไม่ชอบเลยแม้ว่าจะเจอร้านอาหารที่มีคนต่อคิวน้อยที่สุดก็ตาม เฮปเบิร์นดูกระตือรือร้นมากขณะรอคิวเธอกวาดสายตามองไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นและเนื่องจากพวกเราออกมาเที่ยวจึงไม่ได้สวมชุดคลุมเวทมนต์ออกมาซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เธอต้องการอย่างไรก็ตามอาจเป็นเพราะเธอสวยเกินไปจึงดึงดูดสายตาจากคนที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นครั้งคราว คนสวยกำลังต่อคิวเหรอ ในขณะนี้มีเสียงอ่อนโยนดังขึ้น ข้าหันกลับไปและเห็นชายหนุ่มแต่งตัวดีสองคนมายืนอยู่ข้างๆเราและหนึ่งในนั้นก็เป็นคนพูด เฮปเบิร์นตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้า ชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่าถ้าไม่รังเกียจทำไมไม่มากินข้าวกับเราล่ะผมจองห้องส่วนตัวไว้จะได้ไม่ต้องต่อคิว เมื่อข้าได้ยินสิ่งที่เขาพูดก็อดแปลกใจเล็กน้อยไม่ได้และถามไปว่าไม่ใช่ว่าทุกคนต้องต่อคิวเหรอทำไมเจ้าถึงไม่ต่อคิวนี่มันไม่ยุติธรรมเลย นอกจากผิวที่ซีดเล็กน้อยรูปร่างหน้าตาของชายหนุ่มยังถือว่าค่อนข้างดีหลังจากฟังคำพูดของข้าแล้วเขาก็ยิ้มพลางกล่าวว่าน้องชายความยุติธรรมเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กัน นั่นคือผู้แข็งแกร่งเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ ข้ามองไปที่เฮปเบิร์น ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องเข้าแถวใช่ไหม ฉันก็แข็งแกร่งเหมือนกัน ขณะที่กำลังจะเดินเข้าไปข้างในเฮปเบิร์นก็จับแขนของข้าพลางหันไปมองชายหนุ่มด้วยสีหน้าจริงจังและกล่าวว่า ได้โปรดอย่าสอนเด็กในทางที่ผิดพวกเราเข้าแถวเองได้ ชายหนุ่มตกตะลึงและอดไม่ได้ที่จะยิ้มพลางกล่าวว่าท่าทีที่ดูจริงจังของเธอดูสวยจริงๆพวกเราพบกันโดยบังเอิญถือเป็นวาสนาเอาล่ะ ผมจะไม่สอนเรื่องไม่ดีให้เขาเรามาทานอาหารเย็นด้วยกันไหม เฮปเบิร์นส่ายหัว ไม่ ชายหนุ่มขมวดคิ้วไม่พูดอะไรอีกแล้วเดินเข้าไปพร้อมกับเพื่อนของเขา หลังจากที่พวกเขาจากไปเฮปเบิร์นก็หันมามองข้าแล้วพูดอย่างจริงจังว่า อย่าฟังที่เขาพูด ฉันรู้ ข้าพูดอย่างช่วยไม่ได้เมื่อไหร่คุณจะทำตัวเป็นคนรับใช้ให้มากขึ้นกว่านี้อีกหน่อย หลังจากรอไปอีกครึ่งชั่วโมงในที่สุดเราก็ได้ทานอาหารเย็น อาหารก็รสชาติงั้นๆไม่ได้อร่อยเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วพวกเราก็ค้นพบปัญหาหนึ่ง ออสตินมีเงินติดตัวบ้างไหม เงินสิ่งนั้นมันคืออะไร ใช่พวกเราทั้งคู่ต่างก็ไม่มีเงินเลย เราอาศัยอยู่ในหอคอยมนตรามาเป็นเวลานาน ซึ่งสิ่งนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นักเวทที่ไหนจะมาสนใจเรื่องเงิน เฮปเบิร์นครุ่นคิดด้วยความลำบากใจอยู่นานก่อนที่เธอจะคิดวิธีแก้ปัญหาได้ เธอให้ข้ารออยู่ที่นี่ในขณะที่เธอกลับไปหาอาจารย์เพื่อขอเงินมาจ่ายค่าอาหาร เฮปเบิร์นจากไปและข้าก็รออย่างเบื่อหน่ายจนพนักงานเสิร์ฟมองมาที่ข้าหลายครั้งแล้ว ในขณะนี้มีคนสองคนลงมาจากชั้นบนเป็นชายหนุ่มสองคนที่ชวนเรากินข้าวเย็นด้วยกันก่อนหน้านี้ เฮ้ทำไมนั่งอยู่คนเดียว พี่สาวเจ้าอยู่ไหน พี่สาวซะที่ไหนนั่นคือคนรับใช้ของข้า แน่นอนว่าออสตินกริฟฟินผู้ยิ่งใหญ่จะไม่ยอมอธิบายเรื่องนี้ให้พวกเขาฟังเพราะข้าขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจพวกเขาจึงแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูด ข้ากำลังถามเจ้าอยู่นะ ชายหนุ่มอีกคนพูดอย่างหยาบคาย ไปเอาเงิน ออสตินกริฟฟินผู้ยิ่งใหญ่รังเกียจการโกหก ไม่ได้พกเงินมากินข้าว พี่สาวของเจ้าไม่ได้หนีไปแล้วเหรอ หลังจากกินอาหารจนอิ่มก็ทิ้งเจ้าไว้ที่นี่นี่เป็นกลอุบายที่ลึกซึ้งมาก หากเจ้ารู้เรื่องนี้ล่วงหน้าบางทีเจ้าอาจจะมากับเราก็ได้เป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยแต่ทำไมถึงกลายเป็นขโมยไปได้ล่ะ ชายหนุ่มคนแรกอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ แกบอกว่าใครเป็นขโมย ข้าพูดด้วยความโกรธ เฮปเบิร์นคือคนรับใช้ของข้าแม้ว่าเธอจะเป็นคนโกหกแต่มีข้าเท่านั้นที่ตำหนิเธอได้ เจ้ายังพยายามแก้ตัวให้เธอ ในขณะที่เธอหนีไปแล้ว ชายหนุ่มพูดด้วยรอยยิ้ม เมื่อเห็นข้ากำลังโกรธพวกเขาดูมีความสุขมาก เธอไม่ได้หนี เธอไปเอาเงิน ข้าพูดเสียงดัง ในเวลานี้หลายคนจ้องมองมาด้วยสายตาแปลกๆ และพนักงานเสิร์ฟก็เดินเข้ามา